เลขออกซิเดชันที่สูงสุดที่เป็นไปได้อะเท่ากับเท่าไหร่
ไม่รู้ไอ้เหี้ยเปรมเมียไม่ต้องมาคุยกับกู
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หืม
ไม่เจ็ดอ่ะ
เจ็ดเหรอ
อืม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือใช่วะไม่รู้เหมือนกัน
แล้วอะไร
16 เหรอ
มันในบ้านสุดเนี่ย
มั่ว
เฮ้ยใช่ดิเจ็ดดิ เพราะว่าหมู่เจ็ดอะหมู่เจ็ดไม่ได้สุดเลย
แปด
แปดได้ยังไงอะ
แปดได้
แปดแปด
แต่ไม่ได้มันเกินออกเตต
มันจะบวกทั้งแปดเลยเหรอ
ได้กูดูสสวทอยู่
แปด ไม่เกินออกเตตเปล่า
จริงปะ
จริง
โอ้
ธาตุอะไรวะ โอเอสอะธาตุที่อะไรวะ
หน้าไหนวะหน้า
เป็นได้ไหม
โอการ์เนซอนเหรอ
เออไม่รู้ไม่ใช่ ธาตุ transition อะมันบวกแปดได้ไหม
จริงเหรอไม่เคยเจอเลยอะ
ไทชั่นถึงบวกแปดเลยเหรอ
เจอแมงกานีสหมวกเจ็ดอะเอ๊ะ
อ้าวบวกเก้าอะเขาบอกบวกเก้าสูงสุดไหม เซิร์ชเมื่อกี้
จริงเหรอวะ
กี่โมงแล้วไหมเนี่ย
ชิบหายแล้วพวกนี้กูแบบ
เนี่ย The highest known oxidation state is reported to be บวกเก้า displayed by iridium in the tecto อะไรวะ tectoxoiridium
โรงเรียนกูมีเลขบวก16อ่ะโหดอะ
นี่คืออะไรวะ
หมู่16อ่ะมึงคิดดูแล้วกันในข้อสอบเหี้ยมึง
เลขมูล16เหรอ
อืม
มี
ไอ้เฮียอะไรวะ
16ก็มี
กูไม่รู้เหมือนกันแบบครูออกข้อสอบกูมันคนออกข้อสอบกสวทกูไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย
คืออะไรนะ
เลขมูล16ไอ้เฮีย
มันก็มีอยู่แล้วปะ
อะไรหนึ่งถึงหก
หมู่ 16กับหมู่เหี้ยไว้หลัก
ไม่มันถ้าเป็นพูดอย่างเงี้ย
หมู่ 16ก็คือหมู่หกไง
หกหกหกเอ
เหรอ
เออ
เออ
ทำไมเป็นหมู่หกวะหมู่16คือหมู่หกเหรอ
ก็มันแบบใหม่เว้ยอืม
มันมี 18หมู่เว้ย ถ้า1 ถึง 18อะแต่ถ้าเป็นเลขโรมันมันจะเป็น1 ถึง 8เนาะ
เออ
เอาหมายไม่หมู่16 กับหมู่หกแล้วไง
นี่
ไม่กัดแค่นี้กัดไปโลอ่ะ
หมู่หกก็คือ
มันปรับแบบใหม่เว้ย
ไม่รู้ไอ้ตักกูไม่เรียนไอ้เหี้ยแม่ไม่เหมือนคนที่เรียนแล้วไม่รู้ไอ้ควาย
สาม สามสี่ห้าหก
เออไม่เหมือนคนที่แบบเขาไม่อยากตังเข้าไปแล้วก็ได้คะแนนเท่าเดิมอะไอ้เหี้ยพวกไม่เสียตังค์กี่บาทวะไอ้เหี้ย
เออกู
เอ้าปกกูก็
สามสี่ห้าหก
เขาเรียกว่ารักษามาตรฐาน
เออมันหมู่หกบีไหมเหรอหมู่หก
ต้องถาม
โอ้โหมันดูทงดูถูกกูอ่ะ
บีอะ ประมาณอะไรว่าสแกนเดียมไทเทเนียมวานเดียมโครเมียมโครเมียมมั้ง
เนี่ยไม่เข้าใจอยู่ดีว่ะ
มันจะมีอยู่
หมวกดีไม่ใช่หมู่สิบเอ้ยหมู่ 16ไม่ใช่หมู่หกเหรอวะ
โอ้โหโม
เออก็
16อะ
ไม่ใช่หมู่หกเหรอ
16กับหมู่หกมันต่างกันนะเพราะว่าถ้าหกหกเฉยๆอ่ะมันจะมีอยู่สองเกณฑ์ใช่ไหมสองเกณฑ์การวัดเป็นธาตุอะไรอ่ะ
อ่า
มันจะมี
หลักการมาเต็มเลย
มันจะมีสองเกณฑ์นะคือเกณฑ์แรกก็คือเกณฑ์หมู่ถึง1
เอ้ยกูไม่ได้ดูสอบมาวะ
ถึง 18ใช่ไหม กับเกณฑ์ที่สอง
หกเอกับหกบีใช่ไหม
กับเกณฑ์ที่สองมีหมู่ A กับหมู่ B โดยหมู่ A หมู่ B เนี่ยต้องเขียนเป็นเลขโรมันไว้เพราะว่าโรงเรียนจะหักคะแนน
อ่าฮะ
โดยเลขโรมันนี่จะมีแค่ 1ถึง 8
อ้าวพอกูเห็นหกเออะเอ้ย16เอ
นะ 18
หกบี
เอไม่ได้
มันไม่มี 16A 16B เว้ย
เอคือออกซิเจนนะ
เพราะว่าไอ้ถ้ามี A ถ้ามี
ฮะ
A กับ B ใช่ไหม A กับ B มันจะมีแค่1 ถึง 8นะมันเลขโรมัน1 ถึง 8 เข้าใจเปล่า
ฮะ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจในแบบของตัวเองนะ
เลขโรมันเนี่ยมันจะเป็น 1 ถึง
กูเล่น
8
เอาละแล้วพี่
เอาลาดลาดอันนี้อีกกี่บาทหกเล่นชัวร์
เอาแซวเหรอเอาแซวเหรอ
โอ้ รู้สึกว่าเกมไม่ค่อยหนุกขนาดนี้ว่ะกูแบบไม่ค่อยเล่นแล้วอ่ะ
ไอ้ชิบหาย เออเรื่องคอมเมดี้ไม่หนุกอีก
มึงเคย กูอยากเล่นนะอยากซื้อมาเล่นแต่ไอ้แจ้ไม่ยอมซื้อมาเล่นกับกูไอ้เหี้ยบอกไม่มีตังค์
อ่ะเดี๋ยวบอกก็เล่นแล้ว
แต่มันแพงแล้วก็แบบดูคอนเทนต์
ไม่เล่นเบต้าเล่นเบต้า
คอนเทน
อ๋อ
เบต้ามันแจกฟรี
ต์ไม่หนุกขนาดนั้น
เบต้า
กีตาร์กูเล่นทันด้วย
ไก่ขึ้น
เจนละ
เอาขึ้นมามาทำไมเนี่ย
วาเว
เออมาทำไมไปอ่านหนังสือไป
เออ
เป็น
เออ
เด็กดีหนังสือการเรียน
เจนละบวก น้ำ
ไอ้นะ
ใครเป็นคนรวมเจนละบวกเจนละน้ำ
คุณอย่างวะไอ้เหี้ย
ถ้าจอไอ้เหี้ย
มันออกเนี่ยเหรอส่งให้หน่อยดิส่งมาให้หน่อยไอ้ขึ้น
ก็ที่มึงส่งให้กูอ่ะไอ้เหี้ย
ส่งอะไรวะ
มีเหรอวะกูอ่านไม่จบกูไม่อ่านเลยเหี้ย
เนี่ยกูมาแล้วไม่มีใครมาเลย
อันนี้ป่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจออิ้ว
กัมพูชากัมพูชากัมพูชา
ชัยวรมันที่สอง
อุ้ย เทียบคมจัด
เอ้าแล้วกัมพูชาไปละกัมพูชาไปละ
ก็กัมพูชาไงกูถามใคร
เหมือน เหมือนทูบาราวนะที่ตายอ่ะน่าจะเป็นทูบาราว
ไอ้เหี้ยชั้นสองชั้นสองชั้น
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
ตั้งชื่อเลย
สองชั้นสอง ชั้นสอง
ว่าหว่าเว
เอาดิ
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
หว่า อ๋อ เคซี่ก็อตดีกว่าเคซี่ก็อต
จอทำไม
โอ้ยมันทำไมไม่จ่ออย่างเงี้ย
เคซี่ก็อต
กด
เออ
บัตรอาเซียน
โอ้
ประชุมเวลาไอ้ยวันที่เท่าไหร่ไอ้ยปีที่เท่าไหร่ที่ไหน
หมด
ไทยไทยป่ะ
ไม่ใช่ไทยกดบัตรอาเซียนไม่ใช่ไทย
ไทย อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย
ไม่ใช่
What the fuck
สิงคโปร์
สิงคโปร์
2550
วุ่นวายชิบหายเลยใจเย็นดิ
ศูนย์
กดบัตรอาเซียนอะไรไม่รู้จักด้วย
เล่นเกมแล้วไอ้เหี้ยไม่มีสมาธิ
สามเสาหลักของอาเซียนมีอะไรบ้าง
อะไรนะอะไรนะ
อ่านน้ำควยเลย
AEC
โอ้โห
ฮะ
AEC มันไม่มันเป็น
AEC
PES ไง
ไม่
Politics
มันมีเยอะกว่านั้น
Economy Socialism
มันมี AEC แล้วเว้ย แต่มีมากกว่านั้น
มัน Politics
นะ
ฮะ
Economy
มึงบอกว่า AEC อยู่ในนั้นอยู่ในสามมันเหรอ
เออมี politics economy แล้วอะไรอีกโกโก้
Socialism
เออใช่ใช่มันก็
เหรอที่มึงพูด
เฮ้ย
culture social culture
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อะไรนั่นน่ะ
เขาเปิด AEC กันแล้ว
ที่พวกมึงพูดกันนี่คือกูสอบหมดแล้วไอ้เหี้ย
EC เลย
ตอบแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ฮะ
เออพวกโรงเรียนกูสอบหมดแล้วไอ้เหี้ยเหลือโรงเรียนกูเหลือวิชาอะไรฟิสิกส์ประวัติอะไรวะจำไม่ได้ละ
ไหนบอกมาดิว่ามันออกอะไรวะอาเซียน
บอลคือฟิสิกส์สอบไปแล้วไอ้เหี้ยตกแน่นอน
ออกอะไรวะ
มันออกอะไรวะ
ออกอะไรวะ
เออมันออกอะไรวะ
กัมพูชาเข้าลำดับที่เท่าไหร่ในอาเซียน
แปดเว้ย
สุดท้าย
กัมพูชาเข้าลำดับที่11นะ
มั่วหมดเลย
หลังจากดิมอร์เลสเต้
สุดท้ายใช่ไหม
อ๋อวิชาป้องกันทุจริตโรงเรียนห้องกูยังไม่สอบ
10 ไม่ใช่เหรอ
ก็สุดท้ายไม่ได้ไอ้เหี้ย
หลังจากดิมอร์เลสเต้
อะไรติโมเลสเตเว้ย
เจอเต้ยังไม่เข้าไอ้อ้วน
เฮ้ยติมอร์ยังไม่เข้าไหมเหรอ
ติโมเลสเตกำลังเข้า
ดิมอร์เลสเต้
เออมึงถามคนสอบมาดิไอ้เหี้ยอ้วน
ไม่กูยังไม่สอบโรงเรียนกู
ติโมเลสเตกำลังเข้าเฮ้ยมึงรู้อะไรบ้างอ่ะ
ไอ้เหี้ยอ้วน
ไม่มี
มึงรู้
ไอ้
โรงเรียนกู
อะไรบ้าง
เหี้ยอ้วนรู้เหี้ย
ไม่มีวิชา
อ่ะมึงรู้อะไร
อะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงรู้อะไรบ้างอ่ะ
รู้เหี้ยอะไรบ้างไอ้เหี้ยอ้วน
มึงรู้อะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวก่อนโรงเรียนกูไม่มีวิชานี้โรงเรียนกูไม่มีวิชาที่มึงเรียนไหมโรงเรียนกูไม่มี
คือกูยัง
อ่ะเดี๋ยวมึงบอกมึงเรียนสอบไปแล้ว
สอบไปแล้วโรงเรียนกูสอบไปนี่สังคมมันออกวิชานี่
กัมพูชาได้รับเอกราช คศอะไร
1789เว้ย
พศหนึ่ง
มึงบ้าเปล่า
เจ็ดเหี้ยอะไรมัน
ปี 1700อ่ะปี 1700
เก่าเกิน
19
อาเซียน
กัมพูชานะ1,700เหรอ
19อะไร หนึ่ง
ไม่ใช่
หนึ่ง
อาเซียนมันต้องก่อ
1700
หนึ่ง
ตั้งหลังสงครามโลกสองไปแล้วดิ
หนึ่งเก้า
เอาอีกทีเอาอีกที
1950
ไม่มันได้
มันต้องก่อตั้งหลัง
19 อะไรนะปก
มันเอกราชมาจากอะไรพรรครักยักษ์
1950
เกือบเกือบละเกือบละ
บรูไน พรรครักยักษ์บรูไน
เท่าไหร่
195 1954อันนี้กัมพูชา
ไม่มันพรรครัก
โอ้โห
ได้รับ
ยักษ์บรูไน
ไอ้เหี้ยโป่งไม่โคตรเก่งเลยว่ะไอ้เหี้ยแต่นิดนึง
เอกราช
มันควรจะก่อตั้งหลังสงครามโลกสองอยู่แล้วมันไม่มีทางเป็น17 เพราะว่า
เออไอพี่มึงเดาอะไรเป็นหลักการบ้างดิไอ้เหี้ยมึง
บรูไนได้รับเอกราช
ไอ้เหี้ยไอคิวต่ำเหรอไอคิวต่ำเห
พูดคุยอะไรกัน
1984
รอไอ้เหี้ย
วะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่คือในยุคนั้นยังไงมันก็ต้องเป็นประเทศไทยอะไม่ใช่สุโขทัยดิ
เออ
ไม่เว้ยกูกลัวเกิดตั้งแต่อยุธยาเว้ย
อ๋อ
ว่าแล้วทำไมมึงอ้วนเฮีย
ไอ้คือมึงเป็นสายบ้านเหรอ
ก็ว่าเลยดำขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ก็ว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมสมองยังเท่าเดิมเลยไอ้เหี้ยคนอยุธยามันก็โง่ทุกคนไอ้เหี้ยประเทศเลยจมจมไงอยุธยาเลยเสียเอกราชไง
กูทำเป็นพงเป็นพูดทำเป็นสองรูดแต่ดูดีดีดี
เพราะมีมึงอยู่ไงอยุธยาเริ่มสลายมึงรู้ไหมไอ้เหี้ยนอกจากกุ้งเผาก็คือมึงอ่ะ
อาณาจักรไหนในอินโดนีเซียมีการค้าขายเป็นรัฐแรกๆเนี่ยกับจีน
กูนาน
แล้วมันทำอย่างนี้อีกแล้ววะ what the fuck
ในอินโดนีเซีย
เราก็ไม่เข้าใจ
เราอินโดเหรอพูดเราพูด
มันไปดูอะไรมาบอก
ที่มีการค้ากับจีนเป็นรัฐแรก
ล็อกตาย
อะไรวะ
เอาลิง
ไม่รู้เลยวะศรีวิชัย
ๆเออใช่ศรีวิชัย
ทวารวดีทวารวดี
เอามั่วไปไหนไอ้เหี้ยศรีวิชัยไปอยู่ไทยไม่ใช่เหรอวะ
ทวารวดี
มันบอกเป็นรัฐแรกๆในเอเชียที่มีการค้าขายกับจีน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ชาวดีภาคกลาง
หลังมอมหลังมอมหลังมอม โรเทตโรเทตโรเทต
ตัวเล็งได้อยู่นะไม่มีตัวเล็งตรงนี้ทีเอ้ยแต่มีนะมี
อินโดนีเซียเนี่ย
ไทยไม่ได้ไทยไม่ได้ไอ้เหี้ยโป่งแม่งความลับตัว
บอลลิง บอลลิงบอลลิง
ไอเขตอยู่ด้านซ้ายไอเขตอยู่ด้านซ้ายไอเขตอยู่ตรงไอ
เข้าซ้ายกับเพื่อนอยู่
ตอนอินโดนีเซียประกาศเอกราชอะ
ตรงที่เรือดำน้ำ เขตอยู่ลึก
ใช้หลักอะไร
สุดหมด
หลักที่อะไรวะ
จากเส้นลงหลักโอ้ย
ปัญจศีล
ปัญจ
หลักการแห่งรัฐ
ปัญจศีล
ไม่มันปัญจ
ห้าประการ
ศีล
โอ้ย70โหดเกินโอ้ย
หลักการแห่งยุคเหรอ
โอ้ย
ไอ้70ยิงหมดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเก็บห้าไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ไม่ ไลน์ออฟไซด์สุด
โป้งโป้งกระสุนหมดพอดีไอ้เหี้ย
เฮียให้กูไม่เล่น
ปัญจศิลา
ยังไม่
เลย
หูดไงปัญจศิลาหูด
อ่านในนี่เลยลาวไอ้เหี้ยบ้านเกิดแล้วบ้านเกิดไอ้ปกอะ
บ้านเกิดมึงอ่ะเฮียขึ้น
เนี่ย
กู
บ้านเกิดไอ้ปกอะ
ฝึก
ป้อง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 
มันอ่านเรามันมีอะไรด้วย
หน้ามึงลาวกว่ากูอีกแซนต้า
อ๋อมันหน้ามึงเขมรแล้วกัน
มัน ไม่ โอ้ย
เหมือน
กู
กูไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขมรเลยเว้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรเราเข้าใจได้เพื่อน
ผมด้อยไงไอ้เหี้ยผมด้อย
เออ
กูไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขมรเลยเว้ย
คือแบบ หา หาเพื่อนไม่ได้ก็ นู่นนี่นี่นั่น
อืม
ที่กูยังไม่อ่านเลยสัตว์ไม่รู้เรื่อง
ใครเขาอ่านหนังสือกันมาเล่นเกม
ไม่มันออก10ประเทศเลยเหรอ
ใช่ปะ
ออกสี่ประเทศ
เอาสี่หรือ10
เอาง่ายๆเว้ยข้อเขียนคืออะไรแค่นั้นแหละ
แต่
สี่โอเคสี่
ห้องเขียนถามว่าไอพีอ่ะต้นกำเนิดจากประเทศอะไร
เอาดีเดียวดีเดี๋ยวมึง
ใต้ดิน basement basement basement
โซลิด
สรุปข้อเขียนออกแล้วหรือว่า
ไม่แล้วแบบมันม
ไม่รู้ถามพ่อมึงีดิ
เอ้าไอ้สัตว์
บูปินด้วยเหรอ
ถามพ่อ
ถาม
ไม่เห็นเจอเลย
ถามมึงก็ได้ถามพ่อ
เออถามพ่อมึงอะ
เธอ บอกกับฉันถ้าพ้องได้ไหม
พ่อมึงตายไง
เอ้ย
จบไปตั้งนาน เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่มันร้องไห้ด้วย
อ้วนอย่างเงี้ยนะร้องไห้
โอ้คือมึงเข้าใจไว้คนเรามันเกิดไม่เท่ากันเราอย่าล้อกันเลยเว้ย
เฮ้ยมีคนเล่น main มีคนเล่น main
ไอ้ตรงปิงตรงปิง
ลองปอนพิก เฮ้ย
ไป
มีคำพูดแบบนี้ด้วยวะ
นะ
พี่เคยทำคนอื่นร้องไห้เปล่า
โอ้กูตอนเด็กกูเอาตีนแบบขัดขาเพื่อนประมาณรอบหนึ่งหัวทิ่ม
ให้กูเช็คก่อนเดี๋ยว
ไอ้ที่นิสัยไม่ดีว่ะเลว
แล้ว ก็มันก็ร้องแล้วกูร้อง ตาม เลยอ่ะ
Main door clear main door clear
นิสัยไม่ดีเลว
โอ้ยเฮียอะไรนั่นน่ะโกโก้
ปืนโก้มันโกงอะไรวะ
บอสตัดโอเคกูยัดละ on ping on ping
มันจะถามว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
กัมพูชา
เกาเกาหินอาเหี้ยอะไรสักอย่าง
อู้ยิงไม่โดน
เกาหลีอะไรนะ
เชี่ยเหรอวะ
ยังไม่เข้าไปไหนเลยแม่งตายกันหมดแล้ว
อ๋อนี่มันเลขานี่หว่า เลขาธิการอาเซียน
มันไม่ออกประเทศไทยเหรอ
ออกมา
กล้องไหนดิกล้องไหนดิ
เอ้ยตรงปิง
เขาออกดิ
เฮ้ยเฮีย
เมืองหลวงประเทศไทยคืออะไร
ไอ้สัตว์
ชั้นหนึ่ง ตัวหนึ่ง
second floor ตัวหนึ่ง second floor second floor
โอ้ยปืนดีดปืนดีด
ไม่มึงยิงไม่โดนไอ้สัตว์ไม่ใช่ปืนดีดไอ้เหี้ยมึงยิง bird ด้วยซ้ำ
เออโง่
เบอร์ที่อะไร
โง่
มึงดูอ่ะมึงฟังเสียงมึงยิง bird ไหม
โอ้โหไม่แม่งรอบหัวมันเลยเว้ย
bird
ปืนดีดเกินปืนดีดเกิน
งั้นพี่ยอมความจริงบ้างดิ
กูก็เล่นด็อกคูบียิงหัวเลยได้หมดละ
ยอมความจริงบ้างดิ
แหม
6
พูด
1 2 3 4ต่อไปอะไร
หนึ่งสองสามสี่ต่อไปคือมังคุด
ไม่ใช่เว้ย
อะไร
มะม่วง
อ๋อทราบเรื่องมะม่วง
กูผิดเองอะ
เฮีย
คือมึง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ต้องหัดทำเองเว้ย
เอาเดี๋ยวกลัวโล่มาให้ก็ได้นะ
เดี๋ยวเราเล่น New Normal นะ New Normal เอ้ยมันเปลี่ยนตัวฝ่ายป้องกันได้ป่าว
วางคอเซ็ตไปเปลี่ยนตัว ที่หนึ่งมึงเวอร์กว่าปากกูอีก
ที่หนึ่งเวอร์เขาอีก
ก็มึงไม่เก่งไง
ขี้โม้
บ่นเหี้ยเถอะ
ที่หนึ่ง อย่าชมเยอะไอ้เหี้ยเขินเดี๋ยวเล่นไม่เก่ง
เหี้ยสูตรแม่งแบบเดี๋ยวนี้แม่งบ้าไม่เป็นป่วยยิงทั้งเกมเลยเหี้ยเจาะไว้หน่อยดิ
กูมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งอะ แรงแมทกูจะ 3.0 แล้ว
ไอ้เหี้ยเก่งเกิน
อุ้ย
อันนี้จริงเว้ยอันนี้จริงกูโคตรเหี้ย
อันนี้กูพูดจริงนะ
เฮ้ยกูเจอโดนใครวะ
อันอาเซียนร่วมใจแล้ว
เอาโดนขึ้นไปข้างบนเหรอ
ยังไม่มาเลย
วันอาเซียนตรงกับวันที่เท่าไหร่
9 ธันวา
อ่ะงง งงงง
8
8/8
ผิด
สิงหาเหรอ
/2510
ปริญญา
ไม่ดูมีโดนมีโดนมีโดน โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อะไร
แม่งแฮกไอสัตว์โอ้โหแม่ง perfect dodge กูอย่างเดียวเลย
อะไรวะโนบอกเหรอ
โอ้
โอ้ย
แทเชอร์ตาย มั้ง หน้าหมูเฉย
อยู่ขวาก็มีนะ
ให้กูกลัวกลัวไปโอ้ยโอ้ยตกใจ
อยู่สองฝั่งเลยสองฝั่งสองฝั่ง
กลัวเฮีย โซเฟียตาย
มีซ้าย
ซ้ายมือเหรอ
มองซ้ายซ้ายกลางอีก
โอ้เชี่ย มึงกลัวอะไรวะเนี่ย มายิงดิมาเร็วมาเร็วอย่าทิ้งกู
ไหน
อย่าทิ้งกูกูจะตายอย่าทิ้งกู
เอ้า
ชั้นหนึ่งมี
นี่ไง
โอเคนี้ก็ตายหมดรอเฮีย
เห็นแล้วมันกูแพ้เลย
อุ้ย radio room radio radio
กูจับกล้องได้ดีขนาดนี้
ไอ้เฮียนี่แบกแล้วจ้ะ
มาแล้ว
อาเซียนประกอบด้วยสามเสาหลัก มีอะไรบ้าง
อืม
อืม
โอ้
เหี้ยตายอีกแล้วกระจอกไปหน่อย
เข้าซ้ายแล้วตัวหนึ่ง อยู่นิวบิดหลายตัวเลยนิวบิดสองตัว
ก็อยู่นี่อยู่นี่อ๋อมีกล้อง
โอ้ ไอ้เฮียเดินเป็นบอทเลยใช่ไหม
มันมาหาแล้วมันมาหาแล้ว
บักเป็นบท
โอ้ยซุย
ยังไงเพื่อนกูเดินตามเตรียมเตรียมเตรียม
ข้างหน้ามีคนไหมได้ยินเสียงข้างหน้า
ถ้ามึงคัดได้นะกูให้มันกูโอนเข้าบัญชีมึงเลย300
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย
อยากได้ 300อ่ะ
อันนี้
มึงคัดได้อะกูพูดจริงได้นะ
ไอ้เหี้ยไหนวะไหนวะ
เหมือนที่กูคิดเลย
ไม่โดนแบบนี้ไม่เป็นวะ
นิก้าบูไนรุสลาม
ก็มึงจะเอาโล่มาอยู่แล้วเดี๋ยวกูขอโล่หน่อยได้ปะ
ผมมึงอ่านนะบอกว่าไอ้นั่นน่ะ ดูหน่อย
เล่นตัวอะไร
ที่
มึงจะเอาโล่มาอยู่แล้วเอามาละ
ปก
ใส่จุด
ตัวนี้มีโล่ปะวะ
ปก
ตัวเมื่อกี้อะฟรอสไม่หยิบมา
ทำตัวเนี่ย
ไม่รู้ว่ายิงไม่โดนอ่ะ มันไม่มีใครเข้ามายิงให้ยิงเลย
งั้นกูเล่นเองมากูกด
อู้
ปก
ปืนออกจะดีเนาะ
ปก เฮ้ยตอบกูเลยที่
กบ
กูขอโทษที่กูเรียกมึงว่ะปาเว
เขาจอดกันตรงนั้นเหรอใช่เหรอหึ
เพื่อนรักจริงๆเลย
เขาจอดฝั่งนั้นเหรอวะ
ถามกูเนี่ย
อืม
เออ
ตรงนี้ได้ประมาณ10แผ่น
เดี๋ยว เฮ้ยเล่นฟอร์มไม่ทันเจ๊
ดูมันเจาะมันเจาะเจาะเออนั่นเปิดไปเปิดไป
เล่นฟอร์ดิมึงเล่นฟอร์ดิกูจะปอนพลิก
เดินโฟร์เดอะวอล
เสียงตีนใครเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยสิบลายสิบลาย
สิบลิงสิบลิงสิบลิง
โอ้ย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  ไม่ไหวแล้ว
บ่ไหวมาวันหลังมาได้ใจนะ
มัน zipline ขึ้นตรงไหนวะ
นี่ตรงนี้
โอ้
ระวังนะระวังนะโกโก้
ไม่โดนอะไรเลย ไหนมึงยิงได้ดีๆอะ ไปเลย
What the fuck แล้วจะจอดทำไม ไอ้เหี้ยไม่มีที่อยู่แล้ว
เครื่องกูจอดเละอ่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นยังไงเนี่ย
โอเคโอเค
มันเจาะยังวะ
โอ้ยเฮีย แม่งเอ้ยไซส์เป็นรูหมดแล้วไอ้สัตว์
เอ็ดอยู่ข้างนอกอะตรงหน้าต่าง เอ็ดอยู่ตรงหน้าต่าง
โอ้โห
เอ็ดอยู่ตรงหน้าต่างเขาอะที่ตก
นิวบีด นิวบีดนิวบีด
เอส
นิวบีดนิวบีด
ประเทศอะไรที่
เมนบริดเมนบริด
มีกฎหมายว่าการรักการแบบรักเพศแต่งงานกับเพศเดียวกันผิดกฎหมาย
ท้ายตัว
โอ้
เฮ้ย
เอาเลิฟช็อต
กัมพูชาเอ้ยหรือบรูไนวะ
เลิฟช็อตวะ
กูว่ากัมพูชา
อีสเลิฟช็อตต้องเป็นอิสลามมุสลิมเลย
บูไนดีให้คุณชามันนับถือศาสนาที่อะไร
พุธ
โธพุซซี่
บูไนไม่อิสลามโง่
คุณนั้นเข้าสู่เขาแจกตังค์ปะ ไม่ได้ยินอยู่
แจกหี
เนี่ยดูดิคำพูดการทำต้มยำการทำต้มจืด
แน่นอนเพราะกูชอบแดกต้มจืดไง
อืม คุยกับคนนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว
มึงอะคุยไม่รู้เรื่องมากกว่าไอ้อ้วนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้อ้วนเอ้ยอ้วน
ไอ้โหวตว่ากัดคนไม่รู้เรื่องนี่
เอ้ยขึ้นอ้วนเฮีย
อันนี้จริงอันนี้จริง
ทำไมขึ้นมันเงียบจังวะ
จริง
ทะเลสีดำ
อ่านหนังสือ
โอ้ย
อย่าร้องเฮ้ยอย่าร้อง
แม่ง Roblox แม่ง Roblox จริงจังอยู่
แล้วว่าแบบผีไอ้เมื่อวานนะ
เออ Roblox
ฟิลเตอร์อะ
แม่งแม่งหนุกกว่าไอ้ที่มาเตอร์บริก
ก็จะมีอย่างเงี้ยเขาต้องขอดูนะ
โอ้ย
จอดตรงนี้หน่อยตรงนี้เป็นรูยิงนะ
ไม่มีเกมเล่นและ
ลูกซองกูมันยิงแรงจังวะรู้ทุกอย่างเลย
เฮลเทเกอร์ไหม รอบที่10
โอ้โหรูมันเบลเลอร์เลยมันดีเหรอเจาะอย่างนี้ ก็เราปิดดีกว่านะ ตัวเคียเนี่ย
โอ้
อู้อู้อู้ ไปตรงนี้
เอ้ยไม่เล่นเพราะอะไรลืม
ตรงนี้
เอากูอุตส่าห์ไม่เรียนโฟนแล้วนะเนี่ย
แล้วก็ตรงไหนยังไม่เล่นอีกอะ นี่ ล็อกเกอร์ ต้าต้าดูกล้อง main ให้หน่อยได้ปะ แป๊บหนึ่ง กล้อง main แล้ว ping ให้หน่อย
ไปตรงมาตรงไฟมาตรงไฟมาไปละ
เหี้ย
โอ้
อ๋อ ping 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 มาแล้วบอกนะ
ปล่อยมันเข้ามาปล่อยมันเข้ามาจากทางนี้ก็ได้เว้ยกูจะซีโฟ
อืมอีกฝั่งหนึ่งไหม
น่าจะซีโฟอยู่นะ
แอดตั้งอีกฝั่งนะตึกอีกฝั่งอะ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อเห็นละ โดน calling อีกฝั่งนี้บันไดเขียวๆปะใช่ไหม
อืมไซต์ที่แล้วอะ
ไหนครับ
อ๋อรู้ละ บันไดเขียว
หายแล้วมันเล่นตรงไหนเนี่ย โอ้
ดูประตู main หน่อยประตู main มาแล้วบอกไปเลย
มันโทรอยู่แป๊บหนึ่ง
มาแล้ว
เมนประตูเมนมาแล้ว โอ้นิดเดียว น่าจะเจ็บอยู่
โอ๊ย
โอ้ย
อะไรของมึงนี่
เอ้า อิ๋ว
Yo, bathroom window, bathroom window.
ลองบัสรูม
ตายอย่างโง่
Yo, bathroom window, Kapkan.
เฮ้ยยิงได้ยิงยิงโก้ยิงโก้ยิงที่ ping เลยโก้ยิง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 อัดตีนอะ เร็วเร็วเร็วไม่งั้นจะไม่ทันนะเว้ย ยิงอัดตีนเลยยิงอัดตีนเอาเพื่อนกูไม่ยิงตีนละขวา
อยู่ในห้องนั้นอะ สวย
สวยเพื่อน
ที่เหลือไม่รู้หรอ
ไม่รู้
อีกตัว
Feel like magic
ตัวไม่โนอินโฟอะ
I got all I need.
เอ้ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก main door main door นอก main door
โก้อย่าตายนะ
อยู่ตรงหน้าต่าง
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วใต้ตีนใต้ตีน
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาในห้องแล้ว
ไปขวาอีกไปขวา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 
ห้องขวาห้องขวา
มึงสแกนก่อนก็ได้เพื่อนมันไปแล้วมันไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ห้องขวาขวา
เออไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ตรงไหนวะ
Yo, stairs coming, stairs on ping.
Stair stair เพื่อนบอก stair ดีๆนะ
Is
ดีๆนะ
on ping now. It's going hatch, hatch. Side hatch.
มันเจาะไม่ได้หรอกแอดมันจะเจาะไหมวะ
ตอบไม่ได้
เออ
เอโลสแตร์วะ ระวัง
น่าจะ yellow กูว่า
Yo, again on stairs is coming on ping.
อ๋อเมนแต่เมนแต่
โอ้โหง่ายเกินง่ายเกิน
สวย ซองดีจริงๆเลยตัวนี้
ปัญจศีลาภายใต้คำขวัญ บิเนกะตุงกาอิกะ
อืม ในที่สุดวินแรงโรส3.0เขาจะด่ากูโป้หรือเปล่า
อันนี้เป็นไงสามนะ
โกงอีกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้
โกงอีกแล้ว
การโดนหาโปรแน่ไอ้สัส
นี่ใครแบกใครแบกพูดดิ
เออให้มันรู้ดิ
ใครแบกเขาไม่เคยได้ต่ำกว่าที่สี่อะก็ดูดิ ก็เขาไม่เคยได้ต่ำกว่าเขาไม่เคยได้ห้าเลยนะเขาได้แต่
วินโรส ไม่ใช่วินหัวเวเล่นหรอ
สี่สามสองหนึ่งอะ ใช่ไหม
เต็มแล้วไม่เหรอ
ไม่เต็ม
เต็มเชี่ยอะไรไม่เต็มโปกไม่เล่น
เออ
ไม่ทำตัวตึง